จรวดนำวิถีในการต่อต้านรถถังและยานเกราะที่โด่งดังที่สุดในปี 2022 มันสามารถพกพาไปได้ด้วยหน่วยทหารราบ มีการนำวิถีด้วยความร้อนที่แผ่ออกมาจากเครื่องยนต์ของรถถังเป้าหมาย และยิงได้แบบ Fire and Forget ทำให้ผู้ยิงสามารถหลบหนีได้ทันทีหลังจากยิงออกไป อีกทั้งฟีเจอร์ที่สำคัญของระบบอาวุธนี้ คือการพุ่งเข้าหาเป้าหมายจากด้านบน ซึ่งเป็นจุดอ่อนของยานพาหนะ เมื่อรวมกับหัวรบ High Explosive Anti-Tank ขนาด 8.4 กิโลกรัม เรียกได้ว่าแทบจะไม่มียานพาหนะคันไหนที่รอดจากการถูกยิงไปได้ Military Tips by LT ตอนที่ 33 จะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับ FGM-148 Javelin จรวดนำวิถีต่อต้านรถถังสัญชาติอเมริกัน ที่สร้างผลงานอย่างโชกโชนในช่วงต้นปี 2022 ก่อนจะไปรับชม อย่าลืม Subscribe ช่อง LT Studio และหากชื่นชอบฝากกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆของท่านได้รับชมด้วยครับ FGM-148 Javelin Advanced Anti-Tank Weapon System Medium หรือ AAWS-M เป็นจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังแบบพกพา ผลิตโดยสหรัฐตั้งแต่ปี 1996 และใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อทดแทนระบบอาวุธอย่างเดิม M47 Dragon ที่ใช้ระบบนำวิถี Command Guidance ที่ต้องพึ่งสายลวดเชื่อมจากลูกจรวดถึงผู้ยิง แต่ในจรวด Javelin จะใช้การล็อกเป้าหมายจากแหล่งความร้อนก่อนทำการยิง และเมื่อยิงออกไป ลูกจรวดจะวิ่งเข้าหาเป้าหมายได้ด้วยตัวเอง ผู้ยิงสามารถหลบเข้าที่กำบังหรือเปลี่ยนตำแหน่งได้ทันที ซึ่งเป็นยุทธวิธี Fire and Forget สำหรับการซุ่มโจมตียานพาหนะ ลูกจรวดถูกตั้งโปรแกรมให้บินเข้าเป้าหมายได้จากด้านบนของยานพาหนะ ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่มีการหุ้มเกราะบางกว่าด้านหน้า โหมดนี้จะมีชื่อเรียกว่า Top Attack Mode แต่ก็ยังสามารถเลือกโจมตีแบบวิถีตรง Direct Mode สำหรับการยิงเป้าหมายในระยะไกลที่สุด อย่างเช่นการโจมตีอาคารหรือบังเกอร์ นอกจากนี้ ระบบ Javelin ยังมีความสามารถในการโจมตีเฮลิคอปเตอร์ได้อีกด้วยจากการยิงโหมดวิถีตรง ลูกจรวดจะเดินทางไปสูงกว่า 490 ฟุตหรือ 150 เมตร เมื่อทำการยิงในโหมด Top Attack หรือในการยิงโหมด Direct มันจะบินสูงเพียง 60 เมตร หรือ 200 ฟุต เมื่อถูกยิงจรวดจะพุ่งออกจากท่อด้วยระบบ Soft Launch ที่จะไม่มีไอพ่นด้านหลังที่รุนแรง และเครื่องยนต์จรวดหลักจะจุดตัวเมื่อลูกจรวดพุ่งออกไปในระยะที่ปลอดภัย สิ่งนี้จะช่วยให้ผู้ยิงสามารถยิงได้จากที่กำบัง และลดโอกาสในการถูกพบเห็นจากแสงวาบของการจุดเชื้อเพลิงจรวด และเมื่อรวมกับแท็กติก Fire and Forget ทีมที่ทำการยิงสามารถหลบเข้ามาบรรจุลูกจรวดนัดใหม่ ในขณะที่จรวดนัดแรกลอยอยู่ในอากาศ การพัฒนา กองทัพบกสหรัฐได้เริ่มเสนอความต้องการระบบ AAWS-M ในปี 1983 และ 2 ปีถัดมาโครงการนี้ก็ได้รับอนุมัติ จนกระทั่งในปี 1986 ขั้นตอนของการพัฒนาในเฟส Proof of Principle หรือการตรวจสอบหลักการ มี 3 บริษัทที่ทำการสาธิตระบบประกอบไปด้วย Ford Aerospace ได้นำเสนอลูกจรวดที่นำวิถีด้วยระบบ Laser Beam Riding บริษัท Hughes Aircraft Missile System Group ได้เสนอระบบจรวดที่รวมระบบนำวิถีระหว่าง Imaging Infrared และ Fiber Optic Cable Link และสุดท้ายบริษัท Texas Instruments ได้เสนอต้นแบบลูกจรวดที่นำวิถีด้วย Imaging Infrared และมีชุดสั่งการยิงพร้อมกล้องอินฟราเรดในการล็อกเป้าหมาย ในปี 1989 การประกาศผลคัดเลือกถูกตัดสินให้กับบริษัทร่วมของ Texas Instruments และ Martin Marietta ทำการเดินสายการผลิตระบบอาวุธ AAWS-M และในภายหลัง โครงการนี้ก็ได้รับรหัสเป็น FGM-148 ในเดือนเมษายนปี 1991 การทดสอบการบินของจรวดครั้งแรกประสบความสำเร็จ และในเดือนมีนาคมปี 1993 มีการทดสอบยิงลูกจรวดออกจากท่อยิงครั้งแรก หลังจากนั้นการผลิตอัตราการผลิตต่ำเริ่มต้นในปี 1994 และระบบ Javelin ชุดแรกได้ส่งมอบให้กับหน่วยของกองทัพบกสหรัฐในปี 1996 ในระหว่างขั้นตอนของการทดสอบและประเมินผลการพัฒนา Development Test and Evaluation DT&E อันเป็นขั้นตอนของการทำซ้ำของการออกแบบ การสร้าง การทดสอบ การระบุข้อบกพร่อง นำมาซ่อมแซมแก้ไข และทำซ้ำจนข้อบกพร่องทั้งหลายถูกแก้ไข กระบวนการนี้มีเพื่อทำให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ที่หน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐว่าจ้างให้ผลิตขึ้นมา จะพร้อมสำหรับการใช้งาน ระหว่างขั้นตอน DT&E ของจรวด Javelin นั้น มีหลายประเด็นที่ไม่ตอบโจทย์ต่อความต้องการข้อกำหนดที่กองทัพบกสหรัฐได้ตั้งไว้ ทำให้การผลิตเต็มอัตราถูกเลื่อนออกไป และมีการทดสอบซ้ำจนถึงการออกแบบใหม่อีกจำนวนหลายครั้ง แต่หลังจากการประเมินผลในขั้น DT&E ผ่านไป ก็มาสู่ขั้นตอนของการทดสอบสภาพแวดล้อมของการใช้งาน Javelin Environmental Test System JETS ถือเป็นขั้นตอนที่ท้าทายของระบบอาวุธนี้ โดยการทดสอบนี้จะประเมินจากการใช้งานจริงของทีมหน่วยยิง ต่อการเคลื่อนย้ายและการใช้งานระบบอาวุธทั้งหมด ที่จะทดสอบในสภาวะภูมิอากาศที่สุดขั้ว การทดสอบระบบติดตามเป้าหมาย ระบบ seeker และส่วนนำวิถีชุดควบคุมสั่งการยิง ระบบจรวด FGM-148 Javelin จะประกอบไปด้วยชิ้นส่วน 3 ชนิด คือ Command Launch Unit หรือ CLU อันเป็นระบบที่ใช้ล็อกเป้าหมายและสั่งการยิง ท่อบรรจุลูกจรวด และตัวลูกจรวด Javelin Command Launch Unit อุปกรณ์ในการสั่งการยิงลูกจรวด Command Launch Unit CLU หรืออ่านออกเสียงว่า CRU เป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานซ้ำได้ มันจะทำการส่องหาเป้าหมายด้วยระบบกล้อง 3 ชุด คือกล้องมองกลางวัน Day Field of View กล้องอินฟราเรดมุมกว้าง Wide Field of View และกล้องอินฟราเรดมุมแคบ Narrow Field of View ผู้ยิงจะเลือกภาพที่เหมาะสมเพื่อค้นหาและติดตามเป้าหมายที่จะทำการยิง นอกจากนี้ระบบ CRU ยังสามารถนำมาใช้เป็นแค่กล้องตรวจจับความร้อน Thermal Sight ได้โดยที่ไม่ต้องติดกับท่อยิงลูกจรวด ในการใช้งานหน่วยทหารที่ยิงเมื่อทำการยิงลูกจรวดออกไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องติดตามเป้าหมายรถถังหรือยานเกราะคันที่เป็นเป้าหมายนั้นๆ สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มความคล่องตัวให้กับผู้ยิงได้เป็นอย่างดี กล้องมองกลางวัน Day Field of View เป็นกล้องที่มีกำลังขยาย 4 เท่า จะถูกใช้ต่อการค้นหาเป้าหมายในพื้นที่กว้างด้วยแสงสีที่สายตามนุษย์มองเห็น ในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนในที่ที่พอจะมีแหล่งแสงสว่าง กล้องมองกลางวันนี้จะถูกใช้เมื่อระบบอินฟราเรดยากต่อการตรวจจับ เช่นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นหรือตก หรือที่ที่แสงพื้นหลังมีความจ้าและส่งผลต่อระบบอินฟราเรด Wide Field of View ระบบกล้องที่ 2 เป็นกล้องตรวจจับความร้อนมุมกว้างที่มีกำลังขยาย 4 เท่า มันถูกใช้งานหลักในการตรวจจับแหล่งพลังงานความร้อนที่แพร่ออกมาจากทั้งยานพาหนะและบุคคล และยังใช้งานได้ดีถึงแม้เป้าหมายเหล่านั้นจะพยายามหลบอยู่ภายใต้ต้นไม้หรือภายใต้สิ่งซ่อนพราง จอแสดงผลจะเป็นภาพโทนสีเขียวที่สามารถปรับความสว่างหรือคอนทราสต์ได้ ภายในครูนี้จะมีระบบหล่อเย็นที่คอยทำให้สัญญาณรบกวนต่างๆมีค่าต่ำ ทำให้ระบบตรวจจับอินฟราเรดมีความเซนซิทีฟที่มากขึ้น อันจะส่งผลต่อการจำแนกเป้าหมายกับพื้นหลังที่มีอุณหภูมิต่างกันไม่มาก Narrow Field of View กล้องตัวที่ 3 เป็นกล้องอินฟราเรดมุมแคบที่มีกำลังขยาย 12 เท่า เพื่อใช้ในการพิสูจน์ทราบเป้าหมายได้จากระยะไกล ในการใช้งานทั่วไป ผู้ทำการยิงจะค้นหาเป้าหมายจากกล้องมุมกว้าง และสลับมาใช้กล้องมุมแคบเพื่อเห็นรายละเอียดเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น ก่อนจะเปิดระบบ seeker ของลูกจรวด เมื่อเป้าหมายถูกเลือก ผู้ยิงจะกดไกที่ด้ามจับครูข้างใดข้างหนึ่งจากที่มีทั้งสองข้าง ระบบจะสลับภาพมายังอินฟราเรดเซนเซอร์ชุดที่ 4 บน seeker ของลูกจรวดโดยอัตโนมัติ โดยมันจะมีกำลังขยาย 9 เท่า ระบบนี้จะเหมือนการซูมอัตโนมัติของกล้องดิจิตอลในสมัยใหม่ มุมมองนี้สามารถใช้งานได้ทุกเมื่อที่ผู้ยิงเหนี่ยวไกข้างใดข้างหนึ่งค้างไว้ แต่อย่างไรก็ดี มันไม่ได้มีกำลังขยายสูงสุดในระบบสั่งการยิง และไม่เหมาะกับการใช้ในการค้นหามุมกว้าง เมื่อระบบนี้ถูกกดใช้งานโดยผู้ยิง ข้อมูลเป้าหมายจากครูจะถูกส่งไปยังระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในท่อยิง และข้อมูลเป้าหมายจะถูกป้อนให้กับลูกจรวด ผู้ยิงสามารถติดตามเป้าหมายได้จนพร้อมที่จะทำการยิง หากยังไม่พร้อมก็สามารถปล่อยไกและเปลี่ยนตำแหน่งทำการยิงใหม่ได้ แต่หากจะสั่งการยิง ผู้ยิงจะต้องกดไกอีกฝั่งหนึ่งของทั้งสองไกให้ถูกกดค้างพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน ซึ่งจะเป็นการล็อกเป้าหมายที่เลือกไว้ และลูกจรวดจะพุ่งออกจากท่อยิงในระยะเวลาสั้นๆหลังจากนั้น Lightweight Crew นอกจากครูมาตรฐานบล็อก 1ที่ทางกองทัพบกสหรัฐได้พัฒนา ครูแบบใหม่มีขนาดเล็กลงถึง 70% และน้ำหนักเบาลง 40% อีกทั้งแบตเตอรี่ยังมีพลังงานเพิ่มขึ้นถึง 50% จุดเด่นที่สำคัญนอกจากขนาดและน้ำหนักที่ลดลงแล้ว ยังมีระบบตรวจจับอินฟราเรดย่านความยาวคลื่นกว้าง Long Wavelength Infrared และมีจอแสดงผลที่ความละเอียดสูงขึ้น มีกล้องภาพสีความละเอียด 5 ล้านพิกเซล พร้อมกับเลเซอร์วัดระยะและ Built-in GPS สำหรับการกำหนดเป้าหมาย Launch Tube Assembly ท่อยิงลูกจรวดจะเป็นแบบใช้แล้วทิ้ง โดยในหน่วยชุดยิงทั้งผู้ยิง gunner และพลลำเลียงกระสุน จะแบกท่อยิงที่เรียกว่า Launch Tube Assembly ไปพร้อมๆกันในการเคลื่อนย้าย ท่อนี้จะบรรจุลูกจรวดไว้ด้านใน และทำหน้าที่ในการป้องกันลูกจรวดจากสภาพแวดล้อมล้อมรอบที่อาจทำอันตรายกับระบบและวงจรต่างๆ ภายในท่อนี้มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ติดตั้งภายในสำหรับการนำมาเชื่อมต่อกับชุดสั่งการยิงครูได้ง่ายและรวดเร็ว ลูกจรวด Javelin จะมีหัวรบประเภท High Explosive Anti-Tank หรือ HEAT 2 ชั้นเรียงกัน ซึ่งหัวรบ HEAT นี้เป็นหัวรบในตระกูล Shaped Charge Explosive ที่เมื่อเกิดระเบิด แรงระเบิดจะหลอมโลหะภายในให้พุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงเหมือนกับเครื่องบินเจ็ต หัวรบนี้มีประสิทธิภาพในการเจาะเกราะเหล็กที่หนากว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของแกนถึง 7 เท่า เทคโนโลยีหัวรบของ Javelin ออกแบบมาเพื่อตอบโต้เกราะป้องกันแบบ Explosive Reactive Armor ที่เป็นรูปทรงกล่องติดตั้งอยู่รอบๆยานพาหนะ โดยเกราะนี้จะระเบิดออกไปด้านนอกเมื่อถูกกระทบ และไม่สร้างความเสียหายต่อลำตัวยานพาหนะ แผ่นเหล็กของเกราะนี้ จะรับกระแสพลังงานจากฮีทโดยตรง เพื่อทำให้พลังงานเหล่านั้นไม่สามารถทะลุผ่านแผ่นเกราะของรถถังหรือยานเกราะเหล่านั้นไปได้ แต่ด้วยหัวรบฮีท2ชั้นที่เรียงกันของลูกจรวด Javelin โดยชุดหัวรบแรกที่มีขนาดเล็กกว่า จะทำการระเบิดเพื่อเคลียร์เกราะ ERA ออกไป และหัวรบหลักที่อยู่ถัดออกมา จะทำลายเกราะหนาของรถถังโดยตรง ดังนั้น ระหว่างหัวรบด้านหน้าและหัวรบหลัก จะมีวัสดุในการกันแรงระเบิดและแรงกระแทกจากการวิ่งเข้าชนเป้าหมายกั้นอยู่ ตัวจุดชนวนแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีชื่อว่า Electronic Safe Arming and Fire ESAF ทำหน้าที่เป็นทั้งระบบนิรภัยและการสั่งระเบิดหัวรบทั้งสองชุดเมื่อกระทบเป้าหมาย โดยการหน่วงเวลาระเบิดที่สอดคล้องกัน Rocket Motor หรือชุดขับเคลื่อนลูกจรวด Javelin จะแตกต่างจากจรวดที่ยิงจากท่อทั่วไป เพราะในจรวดทั่วๆไปเมื่อทำการยิง ที่ด้านท้ายของท่อยิงจะต้องเคลียร์ทุกอย่างออกไป ไม่เช่นนั้น ก็จะโดนความร้อนสูงจาก jet blast ทำลายได้ แต่ในจรวด Javelin จะส่งลูกจรวดออกจากท่อด้วยระบบ Soft Launch จาก Rocket Motor ที่ขนาดเล็ก มันจะเผาไหม้ในช่วงเวลาสั้นๆ และดับลงก่อนที่ลูกจรวดจะออกจากท่อทั้งหมด เมื่อลูกจรวดพุ่งออกไปในอากาศได้ระยะหนึ่ง ชุดขับเคลื่อนหลักที่มีแรงดันสูงจะจุดตัวและพาลูกจรวดบินไปตามโปรไฟล์ที่ตั้งไว้ Seeker หรือส่วนค้นหาเป้าหมายของลูกจรวดทำให้ลูกจรวดนี้ยิงได้แบบ Fire and Forget โดยความสามารถนี้มาจากระบบ Imaging Infrared ที่ติดตั้งบนลูกจรวด ร่วมกับระบบติดตามเป้าหมาย ระบบ Seeker มีส่วนประกอบสำคัญ 3 อย่างประกอบด้วย Focal Plane Array แผ่นเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่ใช้ในการสร้างภาพความร้อนมีขนาด 64 x 64 พิกเซล ระบบหล่อเย็นให้กับ Focal Plane Array ด้วยก๊าซอาร์กอน และอุปกรณ์ในการสร้างความเสถียรในการปรับ gimbal ของ Seeker ทั้งหมด ระบบในการติดตามเป้าหมาย คือปัจจัยสำคัญในการทำให้ลูกจรวดเข้าหาเป้าหมายได้อย่างถูกต้อง มันจะรับภาพจาก Seeker และพิจารณาแต่ละเฟรมของภาพเพื่อจำแนกว่าแหล่งความร้อนไหนคือเป้าหมาย ในจุดเริ่มต้น ผู้ยิงจะเป็นคนระบุเป้าหมายให้ก่อนจาก crew และระบบ Tracker ในลูกจรวดจะใช้อัลกอริทึมเพื่อเปรียบเทียบภาพเป้าหมายเฟรมต่อเฟรม ทั้งรูปแบบ ตำแหน่ง และการเคลื่อนที่ของเป้าหมาย คอมพิวเตอร์ควบคุมทิศทางจะปรับครีบที่ด้านท้ายของลูกจรวดเพื่อบังคับลูกจรวดให้ไปในทิศทางที่ต้องการ การบินของลูกจรวดจะถูกควบคุมโดย tracker ให้บินไปตามรูปแบบที่ผู้ยิงเป็นคนเลือก โดยโปรไฟล์แรกเรียกว่า Top Attack Flight Profile ในขั้นตอนแรก ลูกจรวดจะเดินทางไปที่เพดานบินสูงสุดประมาณ 160 เมตร และเดินทางรักษาความสูงไประยะหนึ่ง จนถึงช่วงปลายก่อนเข้าเป้าหมาย tracker จะคำนวณจุดที่ลูกจรวดจะเข้าปะทะเป้าหมายอีกครั้งหนึ่ง แต่ในโหมดการยิง Direct Attack ลูกจรวดจะเพิ่มเพดานบินขึ้นไปเพียงเล็กน้อย และพุ่งตรงเข้าสู่เป้าหมาย โดยความสูงและเส้นทางต่างๆ ระบบจะคำนวณโดยใช้ปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่น ระยะห่างของเป้าหมายและผู้ยิง ในการใช้งานระบบ Javelin หน่วยทหารเหล่านั้นจำเป็นต้องมีการฝึกทำความคุ้นเคยกับระบบ เพื่อใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว โดยปกติ ทหารอเมริกันจะได้รับการฝึกพื้นฐานที่โรงเรียนทหารราบณฟอร์ตเบนนิงรัฐจอร์เจียเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ ในการดูแลบำรุงรักษา การใช้งาน การถอดประกอบ ไปจนถึงการเลือกตำแหน่งในการยิง อีกทั้งทหารเหล่านั้นยังต้องถูกสอนให้ทำการแยกแยะยานพาหนะต่างๆ ได้ ถึงแม้จะพบเห็นแค่บางส่วน ทหารเหล่านี้จะต้องผ่านมาตรฐานในการฝึกหลาย ๆ การฝึก เพื่อให้ได้รับการรับรองต่อการใช้งานระบบอาวุธนี้ ทั้งในการฝึกและการใช้งานในสถานการณ์รบจริง และตามฐานทัพต่างๆ ก็จะมีโปรแกรมการฝึกของตนเอง เพื่อที่จะให้กำลังพลของตนใช้งานระบบอาวุธ Javelin ได้ ระบบจรวด Javelin มีรุ่นย่อยที่พัฒนาต่อๆกันมาประกอบไปด้วย FGM-148A เป็นรุ่นแรกของสายการผลิต FGM-148B รุ่นที่ปรับปรุงข้อบกพร่องในรุ่น A FGM-148C รุ่นที่ปรับปรุงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง FGM-148D รุ่นที่ผลิตส่งออกต่างประเทศ FGM-148E ผลจากโครงการที่ชื่อว่า Spiral 1 มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และส่วนควบคุมลูกจรวดเพื่อลดน้ำหนักและราคาถูกลง การผลิตเริ่มต้นที่ปี 2017 FGM-148F ผลจากโครงการ Spiral 2 ที่มีการใช้หัวรบอเนกประสงค์ และผลิตในปี 2020 FGM-148G เป็นผลลัพธ์ที่คาดหวังของโครงการ Spiral 3 โดยการพัฒนาท่อยิงและแบตเตอรี่ชุดใหม่ และใช้ seeker ที่ไม่จำเป็นต้องมีระบบหล่อเย็นด้วยแก๊ส ระบบ FGM-148 Javelin ปัจจุบันอยู่ในการดูแลของบริษัท Raytheon และ Lockheed Martin และถูกใช้งานหลักโดยกองทัพบกและนาวิกโยธินสหรัฐ อีกทั้งยังส่งออกไปใช้งานโดยชาติพันธมิตรอีกกว่า 20 ประเทศ ผลงานแรกของ Javelin คาดว่าถูกใช้ในการรบกับกองทัพอิรักในปี 2003 และในสงครามอัฟกานิสถาน มีรายงานถึงการใช้จรวด Javelin ทำลายลังปืนกลและปืนไร้แรงสะท้อนของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในอัฟกานิสถาน ถึงแม้เป้าหมายเหล่านี้จะถูกทำลายได้ง่ายจากระบบอาวุธที่ราคาถูกกว่าอย่าง AT4 หรือ M203 แต่ก็มีข้อจำกัดต่อการโจมตีเป้าหมายเหล่านี้จากระยะไกล ทำให้กองทัพสหรัฐเลือกใช้ Javelin ในการทำลายเป้าหมายเหล่านี้ ในเหตุความขัดแย้งในซีเรียและลิเบีย ต่างพบว่ามีการใช้จรวด Javelin จากทั้งกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนอาวุธ และหน่วยทหารของสหรัฐเองก็ตาม และผลงานล่าสุดของระบบอาวุธนี้ คือในเหตุการณ์การรุกรานยูเครนจากรัสเซีย ซึ่งกองทัพยูเครนได้รับการสนับสนุนระบบจรวด Javelin จากสหรัฐจำนวนมาก และมันก็แสดงผลงานของการทำลายรถถังลงไปได้หลายคันจากภาพหลักฐานวิดีโอที่ปรากฏ จากจุดเด่นที่สามารถใช้งานได้โดยหน่วยทหารขนาดเล็ก และมีระยะยิงที่ไกลถึง 2 กิโลเมตร ทำให้ระบบอาวุธ FGM-148 Javelin มีความโดดเด่นอย่างมากในสงครามการต่อต้านรถถังและยานเกราะจากระยะไกล แต่ด้วยราคาลูกจรวดเปล่าที่สูงถึง 1.75 แสนเหรียญ หรือราวๆ 5 ล้านบาท มันอาจไม่ได้ถูกนำมาใช้งานในวงกว้าง แต่ถึงอย่างไรโดยความสำเร็จของการใช้งานที่ปรากฏ จรวด FGM-148 Javelin ก็ยังคงเป็นศัตรูที่น่ากลัวของเหล่าบรรดารถถังและยานพาหนะ ที่ไร้การคุ้มกันจากทหารราบ